ยินดีต้อนรับสู่ช่องตอน Lovely Channel นะคะ วันนี้เราจะมา ทำอะไรก็ไม่รู้ค่ะ วันนี้ยินดีต้อนรับสู่ช่องแบบ Brookhaven เช่นเดิมนะคะ เพราะว่าเราก็มาไม่ได้เป็นแบบหลายหลายเดือน เอ้ยหลายวันที่ไม่ได้มาลงคลิปแล้วนะ ก็คิดถึงกันบ้างหรือเปล่าเอ่ยเราก็คิดถึงคนดูทุกคนเลยนะแต่เราแบบ ด้วยความที่แบบแต่เราแบบเหนื่อยแล้วก็ขี้เกียจลงคลิปนะคะ ก็ขออภัยด้วยเพราะว่า เราก็ลงคลิปไปแล้วแล้วมัน ตัดต่อเต็มที่แล้วแต่คนดูน้อยมากเลยทุกคนฝากกดติดตามกดไลค์แล้วก็ กด subscribe ด้วยนะคะ ไม่ต้องกดแชร์ก็ได้นะทุกคน หรือ ถ้าอยากกดแชร์ก็ กดได้เลยค่ะเราอนุญาตให้กดแชร์นะคะ และนี่ค่ะ ใครอยากลงคลิปกับเราอะค่ะ เดี๋ยวเราก็สามารถแบบ add เรามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยจะทิ้งชื่อไว้ให้นะ ใครอยากเล่นกับเราก็ ชื่อ PON16 เอ้ย12268นะ มา นี่ เดี๋ยวเราทิ้งชื่อให้ค่ะ นี่นะคะเป็นชื่อ Roblox ของเราเองค่ะ add กันมาได้เลยนะ เป็น คนที่ใส่ ปีกผีเสื้อแล้วก็หูฟังสีชมพูนะ add กันมาได้ ทุกคนไปเดี๋ยววันนี้เราจะมาเป็นแม่บ้านนะคะ ดู มีอาชีพแม่บ้านไหมเอ่ย นี่ค่ะจะเหลือความเป็นอาชีพแม่บ้านเองนะคะใครอยากจ้างแม่บ้านก็มาจ้างได้เลย แค่ถูกกดตรงนี้แล้วก็ นี่นะคะจะมีแม่บ้าน เออนี่ไงแม่บ้านแม่บ้านนี่ มาจ้างกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวขอเตรียมอุปกรณ์ไว้ก่อน ก็หาอุปกรณ์ก่อนนะคะ นี่ อันนี้เป็นตะกร้าผ้าเหรอ ทุกคน มันคือตะกร้าผ้าใช่ไหมอ่ะ ไม่รู้ว่าคืออะไร แม่บุ๊กเว้นอยากให้ดอกนั่นมันชัดกว่านี้นะเพราะว่าเราดูไม่ออกว่าคือตะกร้าผ้าใช่ไหม โอเคประมาณนี้ ก็ไปหางานทำกันเลยเนาะ มีโรงพยาบาลตรงนี้ด้วยค่ะเดี๋ยวพาไปทัวร์กัน หรือเราจะมาเป็นแม่บ้านที่โรงพยาบาลดี แต่ไม่มีคนอยู่เลยอะทุกคนแล้วแบบนี้จะมีคนให้เงินเดือนเราเหรอ มันก็ไม่เป็นไรค่ะไม่ทำแล้ว เจอคนอีกแล้วจ้า นี่ค่ะเหมือนจะเป็นเด็กนักเรียนที่เพิ่งเลิกเรียนเนาะ ก็แบบ โอเคเจอเป้าหมายแล้วค่ะ บ้านหลังนี้เลยนะคะไม่รู้ว่าจะมีคนอยู่หรือเปล่าเนาะเพราะว่า มาถึงแล้วก็ เป็นบ้านของผู้ชายด้วย ตรงนั้นจะมีบ้านของผู้หญิงนะเดี๋ยวเราไปดูก่อนดูจะเหมือนบ้านหลังนี้น่าจะไม่มีเจ้าของ เจ้าของไม่อยู่ กดกิ่งสิ ค่ะค่ะ อยู่ด้วยค่ะกับในบ้านเลยค่ะเดี๋ยวเราถามนี้ค่ะก็ถามเข้าไปเลยนะ Are you interested in getting a หูเก็บ เปิดหรือเปล่าวะ หูเก็บเปิด ใช่ไหม คุณคืออ่านผิดไม่ว่ากันนะเพราะว่าไม่เก่งอังกฤษนะเพราะว่า เราเป็นหนึ่งคนที่แบบ สมองน้อยเวลาเรียนอังกฤษมากคนแบบเรียนที่ไรไม่เคยความรู้ไม่เคยเข้าสมองสักที มันก็คือเหตุผลที่เราไม่เก่งภาษาอังกฤษ ก็เลยใช้คำแปลเอาเนาะ เขาไม่ตอบเราเลยงั้นเราไปดีกว่า อ้าวเขาล็อกแล้วอะทุกคน มันไม่เป็นไร มาบ้านหลังนี้เหรอ ว้าย โอ้ย จะลงจะไหลมาก สนใจรับแม่บ้านไหมเอาไหมเราก็ปิดร้านอยู่แล้ว ไม่เป็นไรค่ะยังมีบ้านหลังอื่น เออหลังนี้แล้วกันทุกคน ทำไมไม่มีใครจ้างแม่บ้านเลย ก็ถึงเรียกสิ สรุปไม่มีคนอยู่ เหมือนว่าบ้านจะมีไว้เฉยๆนะคะไม่ค่อยมีคนอยู่สักเท่าไหร่ บ้านมันเป็นแค่โมเดลอะเพื่อนที่มีไว้ให้คนอยู่ เพราะว่าสร้างไปก็ไม่มีคนอยู่หรอกค่ะ วันนี้ค่ะทุกคนดูจะเป็นสายหรอ นี่ค่ะ รับแม่บ้านแม่ค่ะ เนี่ย อะไรอะใครอะอ่านภาษาอังกฤษ อ่านไม่ได้ทุกคนลิ้นอะไรวะ อ่านไม่เราแบบเราสงสัยกับตัวเองมากอ่านไม่ได้ยังไปอ่านอีกโอ้ย เดี๋ยวก็ไม่ค่อยอยากจะอ่านอังกฤษเท่าไหร่เพราะว่า เดี๋ยวกลัวคนดูจะแบบเข้าใจผิดเราไปอ่านตามกันนะทุกคนอย่าอ่านตามนะทุกคนอ่านผิด ขออภัยนะว่าอ่านผิดด้วยค่ะ แล้วก็ไปดูแถวนี้ได้ รับแม่บ้านไหมคะรับแม่บ้านไหมคะ ไม่มีใครรับแม่บ้านหรอกเดี๋ยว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 รู้สึกเหมือนคนนี้จะ คุ้นๆนะ แต่ก็ไม่ใช่ค่ะเป็นเหมือนเพื่อนคนไทยที่อยู่ จุดหนึ่งนะคะ ไม่มีใครรับในบ้านเลย ไม่เป็นไรงั้นเราเป็น หุ่นยนต์กวาดถนนดีกว่า เรามันเป็นได้แค่หุ่นยนต์กวาดถนนที่ไม่มีใครรับ โอ้โห กวาดถนนไปเลยค่ะดูถนน เราเป็นหุ่นยนต์ดู เหมือนตัดหญ้าเลยทุกคนเลย นี่ค่ะ โอ้ นี่นะคะเราก็เริ่มดูไปเรื่อยๆเลยค่ะ นี่นะคะเราก็เลยหวังดีเป็นคนนี้ค่ะดูดพื้นให้คนที่เพิ่งเข้าแมปมานะคะจะได้ไม่ต้องลื่นล้มกัน เพราะว่าพื้นแบบมันลื่นไอ้หยอกเลย นี่ทุกคนดูค่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหทุกคนดูคลิปก็คงต้องปิดไปแล้วนะทุกคนเพราะว่า ไม่มีใครรับในบ้านเลย บ๊ายบายค่ะแล้วก็แบบ ภารกิจก็คงจะต้องแบบหมดเพียงแค่นี้นะคะทุกคน ใครชอบกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ